สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเอกอุบลรถสวยเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมอยู่กับ ดับเบิลยู สองศูนย์สาม นะครับ ซี หนึ่งแปดศูนย์ Compressor นะครับ หรือว่า อ่า Mercedes-Benz อ่า Mercedes-Benz ตาถั่วนะฮะ โฉมยอดนิยมของวัยรุ่นกันเลยทีเดียวนะฮะ <laughs> พูดผิดขออภัยด้วยครับเมื่อสักครู่นี้ วันนี้ขออนุญาตถ่ายทำนอกสถานที่นะครับ อยู่อำเภอโขงเจียมนะครับ ณ วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ ด้านหลังนะครับ จะมีเห็นคลองใหญ่ด้วยนะฮะ เป็นจุดพักรถนะครับตรงนี้ โอเคครับ ดูรอบนอกกันก่อนนะครับสำหรับ Mercedes-Benz คันนี้นะฮะ เป็นเครื่องคอมเพรสเซอร์แล้วนะครับ ซี หนึ่งแปดศูนย์ เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะฮะ อ่า เป็นเครื่องเบนซินนะครับ ไม่เคยติดแก๊ส เบนซิน แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า ล้วนเลยนะครับผม รหัสเครื่องตัวนี้เป็นเครื่องตองหนึ่งนะฮะ อึดถึกทน ขึ้นชื่อของอ่าเป็นเครื่องยนต์ที่ขึ้นชื่อของ Mercedes-Benz เลยทีเดียวนะครับผม บ่ายแก่ๆครับวันนี้อากาศยังค่อนข้างร้อนเลยทีเดียวนะฮะ ชมภายนอกครับ รูปทรงสวยงามนะครับ ทันสมัยนะฮะ ไม่ถือว่า เอ่อ ไม่ถือว่าตกรุ่นตกเทรนแต่อย่างใดนะฮะ ยังเป็นที่นิยมอยู่สำหรับตาถั่ว อ่า ซี หนึ่งแปดศูนย์ โฉมนี้นะฮะ เป็นตัว Elegant ด้วยนะครับผม ล้อแม็กหล่อเลยครับ แม็กแท้นะฮะ Carlisition หรือเปล่า ถ้าผมอ่านไม่ผิด <laughs> แม็กแท้ครับผม สวยเลย โอเค ดูภายในกันต่อนะครับ ภายในประมาณนี้นะครับผม กระจกข้างไฟฟ้าทั้งหมดนะฮะ เปิดท้ายก็เป็นปุ่มไฟฟ้าด้วยนะครับ นี่ครับ ปรับควบคุมไฟฟ้าแทบทั้งหมดเลยทีเดียวนะฮะ เรือนไมล์นะครับ เบาะหนัง ทั้งคันนะครับ ปรับข้าง เบาะปรับไฟฟ้าด้วยนะฮะ พวงมาลัยก็ปรับไฟฟ้านะครับ สี่ทิศทางนะครับผม อ่า มีฟังก์ชันของการรับโทรศัพท์ด้วยนะฮะ ปรับทริปต่างๆนะครับผม นี่ครับ คันเกียร์ก็จะประมาณนี้นะฮะ เทป ฟอนต์เดิมโรงงานนะครับผม ของ Mercedes-Benz ติดรถมาตั้งแต่ออกโชว์รูมมาเลยนะครับ ถุงลมนิรภัย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะแปดจุดนะฮะ โอ้ เดิมๆครับผม ครับ สติกเกอร์โรงงานอยู่ครบนะครับ เห็นไหมครับ อ่า เพจต่างๆนะอยู่ครบหมดนะครับ ขึ้นชื่อของ Mercedes-Benz เลยนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตองหนึ่งตัวนี้นะฮะ อึดถึกทนดูแลง่ายด้วยนะครับ เบาะหลังทั้งคันมีแอร์หลังนะครับ สวยงามเลยครับ หรูหราสง่างามนะครับ หลังคาก็สะอาดสะอ้านมากครับผม เนียนเลยครับ เนียนๆเลย ดูภูมิฐานครับสำหรับ Mercedes-Benz คันนี้นะฮะ บอดี้ได้เดิมทั้งคันนะครับ ครับผมประมาณนี้นะฮะ มีประกันภัยชั้นสองให้ด้วยนะครับ book service ยังอยู่นะฮะ นะครับผม นี่นะฮะ ประกันชั้นสองของอาริอันนะครับ แล้วก็เล่มทะเบียนครบเลยนะครับ นี่ครับเล่มทะเบียนอยู่ครบนะฮะ รถบ้านแท้ครับมือสองสองมือนะครับ มือสองสองมือสองเจ้าของเท่านั้นนะครับ นี่ครับเป็น เครื่องเล่นนะครับ ซี ดี หกแผ่นนะถ้าผมจำไม่ผิด นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับผม <laughs> โอเค สวยงามครับ เดี๋ยวพาดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อเลยนะครับผม เครื่องยนต์ตองหนึ่งตัวนี้จุดขายของเขาเลยนะฮะถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ใน อ่าในรุ่นของ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ด้วยหรือเปล่านะฮะ ตัวนั้นนะครับที่เป็นรุ่นยอดนิยมของ Mercedes-Benz เลยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่ทนมากนะครับผม นะนะครับไม่มีใครถือช่วยเลย โอเค <laughs> ถ่ายคนเดียวครับผม อ่าเดี๋ยวนะ อ่า ประมาณนี้ครับเทคเดียวไม่มีตัดต่อนะครับ ถ้ามือสั่นไปบ้างขออภัยด้วยนะครับผม นี่ครับผม เครื่องยนต์ตองหนึ่งนะครับเดิมๆไม่เคยติดแก๊สนะครับ เครื่องแน่นมาก smooth มากระบบเบรก เอ บี เอส นะครับผม ซุ้มซอกเดิมครับ ไม่เคยชนแน่นอนคันนี้ ดูครับคันหน้าเดิมๆเลยนะครับ ตัวเลขคมๆเลยฮะ อ่า ซุ้มเดิมนะครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะ ฝากระโปรงเดิมนะครับตัวหนังสือคมๆเลยครับ แผ่นกันความร้อนอยู่นะฮะ สวยครับผม โอเค ดูด้านท้ายต่อเลยนะครับเดี๋ยวพาดูด้านท้ายก่อนก็ก่อนที่จะมาฟังเสียงเครื่องนะครับ ดูด้านท้ายก่อน อ่ะปุ่มเปิดด้านท้ายนะครับเปิดตรงนี้นะฮะ ถ้าเสียงเบาขออภัยด้วยนะครับวันนี้ผมลืมเอาไมโครโฟนมาด้วยนะฮะ นี่ด้านท้ายก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับผม รถเดิมครับไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนหนักใดๆทั้งสิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ท้ายเดิม เครื่องมือ แม่แรงล้ออะไหล่อยู่ครบนะครับ สวยงามครับผม โอเค เจ้าของรถดูแลดีมากครับ ข้าราชการใช้งานนะครับ เช้าไปเย็นกลับ ใช้ถนอมมาก โอเคครับ เดี๋ยวผมพาฟังเสียงเครื่องต่อเลยนะครับ <coughs> ประมาณนี้นะครับ เลขไมล์ตอนนี้ สองแสนหกนะครับ กุญแจจะเป็นลักษณะนี้นะครับ เขาเรียกกุญแจอ่าน้ำเต้าใช่ไหม ของเบนซ์นะครับ เขาเรียกกุญแจน้ำเต้านะครับ ก็จะมีปุ่ม อ่าเปิดปิดแล้วก็เปิดฝาท้ายด้วยนะครับ ครบเลย เสียบตรงนี้นะฮะ บิดสตาร์ท ปกติเลยนะครับผม อ่า แอร์เย็นฉ่ำนะครับ แอร์ออโต้นะครับ เย็นฉ่ำเลย ผมขับมา วันนี้ลอง test จากบ้านนะครับ ห้วยวังนองมาที่โขงเจียมร้อยกว่าโลแล้วครับ <laughs> ขับดีมากครับผม ก็แวะจอดแวะอ่าถ่ายทำที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์นะครับ ตอนนี้เลขไมล์สองแสนหกนะครับเศษรถปีสองพันสามครับ ปีปีสองพันสามนะครับ ปีไทยก็ปีสี่หกตอนนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดปีไทยปีหกสี่ ปีสี่หกปีหกสี่รถสิบแปดปีนะครับ คุณผู้ชมครับ วิ่งแค่สองแสนหกนะฮะ สิบแปดปีวิ่งสองแสนหกผมลองคำนวณกดเครื่องคิดเลขดูแล้วนะฮะ ตกวิ่งปีละหมื่นสี่กว่าโลเท่านั้นเองครับหมื่นสี่พันกว่าโลเศษๆเท่านั้นนะฮะ ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ วิ่งน้อยเลยปีหนึ่งวิ่งไม่ถึงสองหมื่นนี่ถือว่าวิ่งน้อยนะครับ โอ้โห สภาพภายในเกะเกะอะไรอยู่ครบสมบูรณ์หมดเลยนะครับผม สวยงามครับ นี่ครับ ปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ใช้ได้ครบนะฮะ อืม ภายในห้องโดยสารสวยครับผม อ่า โอเค ไปฟังเสียงเครื่องกันครับ เป็นไงครับ เสียงเครื่องก็ นิ่งๆ เงียบๆ นะฮะ อ่า segment นี้ C Class ของ Mercedes-Benz ถือว่า แจ่มเลยทีเดียวครับ สปอร์ตอ่า สปอร์ตครับ ความสปอร์ต ความหรูหรา รวบรวมไว้ในคันนี้เลยนะฮะ C Class ซี หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ ดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับ ดิสเบรกหน้าหลังนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส ถือว่าออปชั่นก็จัดมาให้เต็มๆเหมือนกันสำหรับ C Class คันนี้นะฮะ โอเคครับ สวยงามตามท้องเรื่อง สำหรับท่านใดที่ หารถหรูไว้ใช้งานอยู่นะครับ คันนี้ จอดห้วยวังนองเรียบร้อยนะครับ ที่เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ แวะมาดูรถจริงได้เลย นะครับผมที่เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนอง จังหวัดอุบลราชธานี โทรหาผมก่อนได้นะครับ นัดล่วงหน้าที่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง ครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ เก้า สี่ สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง นะครับ Facebook เอกอุบลรถสวย รถบ้านจากเจ้าของโดยตรงนะครับ YouTube Channel ช่องเอกอุบลรถสวย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีรถสวยๆ จะนำมารีวิวให้ดูให้ชมกันในคลิปต่อไป อี พี ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจสนใจ Mercedes-Benz C-Class หนึ่งแปดศูนย์ คันนี้นะฮะ อย่าลืมครับ แวะมาดูรถจริงได้ที่เอกอุบลรถสวยริมห้วยวังนองนะครับสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ